สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
ครับผมก
ครับผม็ก็ Revamp
Revamp
ครับ
The Undead Story ครับผมใช่ที่จริงมันเป็นถ้าก่อนหน้าจะชื่อว่า
ใช่ครับผม
The Vampire Project ที่ทุกคนเคยเห็นกันมาก่อนแล้วใช่ครับผมก็แต่วันนี้มาเปิดตัวในฐานะของแกมมี่
อืมใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ GMMTV ครับผมใช่ก็มีการปรับเปลี่ยน
ใช่
pilot
ไพเพียน pilot เล็กน้อยในเรื่องของตัวนักแสดงเล็กน้อยที่เพิ่มเข้ามาให่ม่ด้วยครับผม
ใช ใช่ครับผม
ฮะ
มีความสนุกสนานหรือว่าแบบยังไงให้มันแบบเข้มข้นขึ้นยังไงไหมครับ
โอ้ยสนุกสนุก
คือถ้าได้ดูจากตัว pilot นะฮะทุกคนจะสังเกตเห็นว่าซีรีส์เรื่องนี้มีจุดที่เขาเรียกว่าเป็น ปริศดีเอ้ย
ปิด
ปริศดีเอ้ยปริศนาลึกลับบางอย่างปริศดี
เฮ้ยอ่ะปริศนา อะไรคือปริศดี
ตั้งแต่ ปริศนาลึกลับบางอย่างที่
ใช่
โอเคเราอยากให้ทุกคนดูร่วมแล้วก็ enjoy ไปกับ
ใช่
เราแล้วก็แก้ไขพร้อมกันครับผมใช่
ใช่มันจะมี hint หลายๆอย่างลองไปสังเกตดูดี
มี hint หลายๆอย่าง
มันคือเป็นแวมไพร์เหมือนกัน
ๆไม่บอก
ไม่บอก
ชื่อเรื่องขนาดนั้นแล้วว่า
<laughs> Revamp ฮะ Revamp
ก็ว่าเป็นแวมไพร์แวมไพร์นั่นแหละแต่ บางอย่างก็อาจจะไม่ได้เหมือนแวมไพร์ที่แบบเคยเห็นกันมาเช่นแบบโดนแดดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เป็นการตีเขาเรียกว่าตีความแวมไพร์ในรูปแบบของเราในแบบใหม่
ใช่ ใช่ของเราเองใช่ครับผม
ครับผม
ก็คือทา sunblock เรา ทา sunblock
ทาได้
อ๋อใช่เข้าได้ครับก็ถ้ามีสปอนเซอร์ผมทาให้ได้ครับ
กันแดดเข้าได้
อ่ะเป็นไงบ้างล่ะอ่ะเราฝั่ง
เอาคนอื่นคนอื่น
คู่กับผมว่า
คนอื่นคนอื่น
แล้ว
อ่ะครับ
นักแสดงท่านอื่นๆนะครับผมยังไงบ้าง
อ่ะเรา หมายถึงว่าไงเรารับบทเป็นอะไรก่อน
อ่า
เราก็สแตมนะครับรับบทเป็นปกป้องครับเป็นน้องชายของพี่เปรมครับ
ครับผมใช่ฮะ
ครับผมก็มาร์คกิรันธนินนะครับรับบทเป็นเมทัศน์ครับผมเป็นผู้
แล้วก็
อืม
ดูแลประจำตระกูลแวมไพร์ของพี่บุ๋มเอง
ครับผม
ครับ
เห็นไหม
อ่ะ
ครับเคครับรับบทเป็นเจดครับ
ดูเป็นแวมไพร์
เจดก็เป็นตัวเป็นเจ้าของแกลเลอรี่ครับ
อืม
เออ
น้องลุก
ผมลุคทีมสันนะครับก็รับบทเป็นเมคินนะครับในเรื่องนี้เมคินก็เป็นแวมไพร์
อ่า
ครับผมแซนต้านะครับผมก็แซนต้ารับบทเป็นคีอาครับผมในเรื่องก็เป็นแวมไพร์เหมือนกันครับ
พอมาร่วมงานกันมันต้องปรับตัวกันยังไงบ้าง
โอ้ยไม่ต้องมัน
ไม่น่า
ไม่ได้เรียกว่าต้องปรับตัวเลยจริงๆเรารู้สึกว่าก็
เพราะว่า เราอาจจะอยู่ใน gen เดียวกัน
ใช่เคยเจอกันมาผ่านๆหมดแล้วอย่างเคนี่
อยู่ในเลสอายุเดียวกัน
รู้จักกันหมดเลยเจนเดียวกัน
ก็ เจอกันมาก่อนอยู่แล้วใช่จะมีน้องลุกที่แบบเข้ามาใหม่
ใช่
แรกๆน้องตื่นเต้นอยู่ก็แบบต้องช่วยๆกัน
พี่เคยิ้มเลยเจนเดียวกัน
เฮ้ย gen เดียวกันนะเขาคุยดู
ใช่ นานๆทีจะเจอครับ
จริง
เนี่ยอย่างเคก็อายุพอๆกับ ลุก
อ่า
ฮะ
ไม่เยอะ
เค
21 22
เคเอาใหม่
ได้
เราดูแลยังไงบ้างเราเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในกลุ่ม
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่
ในนี้เอา
นี่ครับ
หมายถึงเราเป็นเจ้าบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ๋อ
ใครเป็นพี่ใหญ่สุด
อ๋อโอเคหมายถึงว่าในฐานะแบบ GMM ไงที่ไปอ่
ใช
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ย
ยู่
โอเค
เขารุ่นเดอะ
อ้าว
รุ่นเดอะ
แล้วนะ
ก็นะน้องๆ
อ่าโทษนะฮะ
ยังไงบ้างพอเขามาร่วมงานกับค่ายเราเราต้องมีรับน้องไหมหรือว่าต้องดูแลน้องยังไง
ไม่มีครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย
แป๊บนึงใจเย็นใจ
ไม่มีเลยไม่คิด
เราต้องมีบ้างหรอกเราก็ดูแลต้อนรับขับสู้
ไม่ทุกคนเนี่ยคือรู้จักกันมาก่อนแล้วไง
อ่า
เราเนี่ยก็เหมือนมาเป็นน้องใหม่ในบ้านของเราอ่ะงง
ไม่เอางงไหมยิ่งพูดยิ่งงงไม่พูดดีกว่า
งงไหม หมายถึงว่าทุกนักแสดงทุกคนอ่ะรู้จักกันมาอยู่แล้วไงเราก็แบบเพิ่งมาร่วมงานกับทุกคนอะไรเงี้ยครับก็เป็นกึ่งน้องใหม่เหมือนกันแหละ
อ่า
อืม
สำหรับทุกคน
จริงๆมันต้องละลายพฤติกรรมกันยังไงบ้าง
ก็อย่างนี้แหละ
เมื่อกี้ละลายไปบนเวทีแล้วรอบนึง
อ่ะเป็นไงบ้าง
น้องเขากดดันมากน้องลุกคือแบบเก่งเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องแรกของน้องแล้วก็บอกว่าเขาอยากทายทักทายที่บ้านด้วยเนี่ยตอนเนี้ยทักทายได้เลยนะหลายกล้องเลยนะ
อาม่าดูอยู่นะสมมติว่าอาม่าดูอยู่หน้าทีวี
อาม่อยแล้ว
อาม่าครับอยู่นี่นะครับ
นี่
เออจริงๆเราแนะนำน้องยังไงบ้างหรือดูแลน้องยังไงเพราะว่าน้องใหม่สุด
ก็เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวบุญกับเปรมติวเข้มแน่นอน
แล้วเราไปไหนอะโอเค เราไปไหนอะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
โอ้ยพี่ใหญ่อะไร ก็เดี๋ยวช่วยๆกันครับมีอะไรก็เดี๋ยวถ้าน้อง
อ่าใช่ใช่
สงสัยอะไรก็ปรึกษาพี่ๆเขาได้เลย
อืม
เรากดดันไหมเรากดดันไหม
ครับก็นิดนึงครับเพราะว่าพี่ๆทุกคนก็ดูเป็น professional กันหมดเลยก็แบบผมก็ค่อนข้างแบบเป็นมือใหม่ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆด้วยแล้วก็ทุกคนด้วย
อืม
เรากังวลกับใครไหมหรือว่าใครดูแลเราดีสุดหรือว่าไม่มี
ดีหมดเลยครับทุกคนช่วยๆกันดูแลครับก็
เสียงเราดูไม่เต็มใจนะ
อยู่เป็น
เต็มใจครับเต็มใจพี่ๆทุกคนก็น่ารักมากครับตั้งแต่แบบไปถ่ายก็ช่วยๆกัน
อยู่เป็น
อย่างแซนต้าเป็นไงบ้างลูกกับบ้านใหม่แล้วก็มา ขยับมาลูก
อ่า
ครับ
เป็นไงบ้างกับบทบาทของเรา
ครับผมก็ รู้สึกดีใจมากครับผมแล้วก็มีรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงที่เคยร่วมงานกันมาแล้วแล้วก็พี่ที่ไม่เคยร่วมงานกันมาด้วยนะครับ
ครับผม อ่า
ครับ
ฝากตัวด้วยนะครับพี่สวัสดี
ครับครับ
ฝากตัวเช่นกันนะครับ
ครับ ครับผมก็ รู้สึก ช็อตเลย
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 อาม่ามาป่ะเนี่ยวันนี้
อาม่าทักอา
อาม่า
ไม่มาโอเค
ม่าก่อน
อาม่าครับสวัสดีครับ
เอาใหม่
อ๋อทักทายอ๋อ
ครับผม ดีใจมากครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
อ่ะอย่างผมจะทักทายอะไรที่บ้านไหม
เออ
มา
ไม่ทักทายก็ได้ครับผมที่บ้าน
อ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างเราดูแลเพื่อนๆสมาชิกใหม่เรายังไงบ้าง
ครับผมก็ถ้าเกิดว่าในนี้ก็จะมีผมกับพี่เคที่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนมีถ่ายซีรีส์ด้วยกันนะครับส่วนคนอื่นๆก็รู้จักกันแต่ว่าอย่างพี่บุญเนี่ยยังไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนก็
ใช่
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคนตรงนี้ครับ
อยากให้พี่บุญเต็มฝากจะได้ดูเมื่อไหร่ครับ
อ่ะ
อ่ะเปรม
ไปครับ <laughs> นำมาขึ้นมาได้กันก็ได้โอเคครับ
อ่า
ยังไงครับผมก็ผมและทีมงานทุกคนฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Revamp ด้วยนะครับผมอะไรนะ Revamp
The Undead Story ครับ
The Undead Story ครับผมพอดีว่าเพิ่งรู้ชื่อเรื่องก็วันนี้เหมือนกันครับผมเพราะว่า
อ่า เซอร์ไพรส์พร้อมกัน
เซอร์ไพรส์พร้อมกันครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยก็บอกเลยว่าเราเนี่ยจะจัดเต็มเนื้อหาให้มันเข้มข้นมากที่สุดรวมถึงพวกเราทุกคนก็จะพยายามตั้งใจให้เต็มที่ที่สุดครับผมยังไงฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ The Undead Story